ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 พฤศจิกายนครับผม ดูงานของช่างสัมพันธ์เล่มนี้นะครับ เป็นมีดใบข้าวนะครับ ดูครับ ความยาวอยู่ที่ 12.5 นิ้วนะครับ ความกว้าง 2.5 ครับผม ดูสันครับ สันนี่ 6 มิลไล่ปลายนะครับ ดูด้ามครับ ความยาวของด้ามอยู่ที่ 5.5 นิ้วครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ แต่สวยมากนะครับผม เป็นมีดใช้งานทั่วไปครับ เป็นเหล็กแหนบชุบแข็งด้วยน้ำมันครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ 900 นะครับ ปลายทางครับผม ทดสอบความคมให้ดูนะครับ ครับ ตัวนี้ 900 ปลายทางนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ